จงรู้ไว้นะ แฟนที่หมดรักมักจะมีอาการแบบนี้ แม้ไม่ได้พูดออกมาแต่ก็รู้สึกได้ หนึ่ง พูดอะไรไปก็หงุดหงิดรำคาญไปหมด เมื่อตอนที่คุณคบกับแฟนแรกๆ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรไป เขาก็จะเห็นด้วย เอออไปหมด อารมณ์ดี หัวเราะในสิ่งที่คุณพูด แต่ถ้ามาวันนี้คุณพูดอะไรไป แล้วแฟนของคุณแสดงท่าทีหงุดหงิด ไม่พอใจ เช่น พูดอะไรของเธอเนี่ย ทำไมพูดมากจังเลย อะไรประมาณนี้ นี่แหละคืออาการของคนหมดใจ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาไม่ได้รักคุณแล้ว เวลาที่คุณพูดอะไรไป เขาก็จะหงุดหงิด รำคาญ มันแตกต่างกันมากจากตอนที่เขายังรักคุณอยู่ ถ้าเขายังรักคุณ เวลาคุณพูดอะไรไป เขาจะตั้งใจฟัง และเห็นด้วยกับคุณ สนุกในสิ่งที่คุณพูด เพราะฉะนั้น คนหมดใจมันสังเกตได้ง่ายมาก แม้ไม่ได้พูดออกมา แต่มันรับรู้ได้ สอง เขาจะเริ่มหาข้อเสียของเรา เพราะเขาหมดรักเราแล้ว เราจะทำอะไรก็ผิดไปหมด ไม่เคยถูกในสายตาเขา เขาจะคอยจับผิด คอยหาข้อเสียของเรามาพูดใส่เราเสมอ อย่างเช่นว่า คุณเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมาก แต่เขากลับบอกว่ากินไม่ได้เลย มันไม่อร่อย อะไรประมาณนี้ เพราะเขาพยายามจะหาข้อเสียในตัวคุณให้ได้ เขาจะโยนความผิดให้คุณ ว่าคุณไม่ดี คุณทำให้เขาเริ่มหมดรักคุณ จะโทษคุณที่คุณทำให้เขาเปลี่ยนไป สาม มีความลับกับคุณมากขึ้น คนที่หมดใจมันจะสังเกตได้ง่ายมาก ถ้าเมื่อก่อนแฟนของคุณกล้าวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆ โดยที่เขาไม่สนไม่แคร์ว่าจะมีคนโทรมา หรือมีข้อความจากใครเข้ามา เพราะเมื่อก่อนเขายังรักคุณก็เลยไม่มีความลับไง แต่ถ้าทุกวันนี้เขาหมดใจแล้ว เขาก็จะมีความลับ อาจจะซ่อนโทรศัพท์ ปิดเสียง เพราะไม่อยากให้คุณรู้ว่ามีคนส่งข้อความหรือมีคนโทรมา ไปเข้าห้องน้ำก็เอาโทรศัพท์ไปด้วย หวงโทรศัพท์มาก นี่แหละมันคืออาการของคนที่หมดรัก เขาจะไม่สนไม่แคร์อะไรเลย สี่ เฉยเมยกับเรา เย็นชากับเรามากขึ้น ถ้าเมื่อก่อนเขาเคยเป็นคนที่สนุกสนาน อารมณ์ดี เดินผ่านไปก็ยิ้มให้ หรือบางครั้งก็หยอกล้อเล่นกับเรา แล้วทุกวันนี้เดินผ่านเราก็ทำเหมือนเราไม่มีตัวตน ไม่พูดไม่จา ไม่ยิ้มอะไรเลย แบบนี้มันคืออาการของคนที่หมดรักแล้ว บางครั้งคุณอาจจะคิดว่าเขาเหนื่อยจากการทำงานหรือเปล่า ก็เลยไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเฮฮา แต่จะบอกว่าแม้เขาจะทำงานหนัก ถ้าเขายังรักคุณอยู่ เขาก็จะไม่เฉยเมย ไม่เย็นชากับคุณแบบนี้แน่นอน ห้า อยากมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น อยู่แต่ในโลกส่วนตัวไม่สนใจใคร ถ้าเป็นเมื่อก่อนกลับมาจากทำงานก็จะมานั่งดูทีวีกับคุณ กินข้าวกับคุณ แต่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนไป มีพื้นที่ส่วนตัว มีโลกส่วนตัวมากขึ้น ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับคุณ ก้มหน้าเล่นแต่โทรศัพท์ ไปไหนมาไหนก็ไม่ชวนคุณ นี่แหละอาการของคนหมดใจ ข้อนี้มันแสดงออกมาได้ชัดเจนมาก